สบายดีทุกคนครับ นี่วันนี้ผมอยู่วังเวียงครับ กับบรรยากาศน้ำซองครับ โอ้โห ดู ตอนนี้น้ำซองขึ้นสูงที่สุดในรอบที่ ไม่ค่อยจะได้เห็นแบบนี้ครับ โอ้โห ตรงนี้ไปหมดเลย เมื่อวานเนี่ย ตรงนี้ยังมานั่งกินกันอยู่เลยนะ เมื่อวานซืน โอ้โห ไปหมดเลยอ่ะ นี่ตรงนี้เรายังมานั่งกินข้าวอยู่นะครับ นี่ เป็นโซนข้างล่างนี่จะเป็นเรือนแพหมดเลยนะ แต่ตอนนี้น่าจะไปกับน้ำหมดแล้วนะ เก็บกู้ไม่ทันครับ เพราะว่าน้ำมาเร็ว มาเร็วไม่พอนะครับ ยัง ยังแบบแรงด้วยนะครับ ไหลแรงด้วยนะ นี่ ดูตรงบริเวณหาดบั้งไฟนะครับ ตรงนี้ ดูน่ะ ไอ้หลอดไฟยังอยู่ในน้ำเลยนะ เพราะว่า ตรงนี้เป็นร้านค้า เป็น เป็น เป็นร้านนั่งเล่นนั่งชิลนะ ดูนู่นเขาขึ้นไปอยู่ข้างบนกันหมดแล้ว ตรงนี้คือ เป็นที่นั่งกินข้าวกินอะไรแล้วเรานั่งพายเรือคายักมาเมื่อวันอาทิตย์เรายังมาจอดอยู่ตรงนี้กันอยู่เลยนะ ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ไม่เหลือแล้วครับ ไปหมดแล้วนะกับน้ำนะ โอ้โห นี่ก็เป็นอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับ สถานน้ำซองที่บริเวณตัวเมืองวังเวียงนะครับ ที่น้ำไหลผ่านนะ แม่น้ำสายสำคัญที่เป็นเส้นหลักแล้วก็เป็นหัวใจของเมืองวังเวียงเลย เพราะว่า อ่ากิจกรรมการท่องเที่ยวใดๆก็เกิดขึ้นจากแม่น้ำนี้เป็นหลักเลยนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร เป็นอ่ากิจกรรมนั่งต่างๆริมน้ำหรือรวมไปถึง กิจกรรมพวกอ่า ล่องห่วงยางพายเรือแคนู ไอเรือคายักไม่ใช่เรือแคนูเรือคายักแล้วก็ล่องอ่าล่องเรือเนาะ โอ้โห ไปเดี๋ยวพาไปดูโซนต่างๆกันครับทุกคน ตอนนี้ฝนก็กำลังเริ่ม ตกโปรยลงมาอีกครั้งนะครับ คาดว่าถ้าเป็นแบบนี้ทั้งวันเนี่ย น้ำซองคงน่าจะล้นนะครับ น่าจะล้น ขอบตลิ่งนะ เดี๋ยวมาดูขัวแดงกันครับ เป็นขัวสะพาน อ่า อ๋อ นี่ครับ สภาพน้ำซองก็อย่างที่เห็นครับ ตรงบริเวณ สะพานฟ้าอะไรนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ หนักแน่นอนนะ ระวังรถข้างหลัง นี่ครับบรรยากาศ แบบ ฝนตกโปรยๆนะ โอ้ภูเขาสวยมากนะ โอ้โห น้ำนี่ขึ้นมาทะลักตรงนี้เลยนะ โอ้โห โอ้โห ดูน้ำครับ โอ้ มันมีกำแพงกั้น ถ้าไม่มีกำแพงกั้นนี่ก็ โอ้โห หนักเลย โอ้โห ให้ทุกคนได้ดู โอ้ ตอนนี้ โอ้ ซิปไลน์ยังมีคนโหนอยู่นะ โอ้โห โอ้โห ทุกคนดูดิ โน่นซิปไลน์ โอ้โห ดู สุดยอดเลย นี่ โอ้โห ไปไปได้นี่ตอนกลับไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> น้ำสูงจัง เราขี่เลาะไปเพื่อจะดู น้ำแรงนะ โอ้โห บรรยากาศน้ำ โอ้โห ดู ทุกคนน้ำ ขัวสีฟ้าครับนะ เราอยู่บนขัวสีฟ้านะเนี่ย ดูครับ ดูครับทุกคน น้ำซองครับ ขึ้นสูงมากวันนี้ สูงสุดๆเลย ดู โอ้โห โอ้ โอ้โห เฉียดน้ำนิดเดียว อย่างกับน้ำทะเลเลยนะตอนนี้นะ โอ้ โอ้โห คือเขายังมาโหนซิปไลน์กันอยู่นะครับทุกคนนะ โอ้ น้ำแบบสีแดงเลยแล้วไหลแรงมากนะ โอ้ โอ้โห สถานการณ์แบบ น่ากลัวมากครับ น้ำขึ้นสูงมากเลย สูงไม่ว่านะเร็วนะ นี่บริเวณ โรงแรม อามารีนะครับ โอ้โห น่ากลัวมากเลยน้ำดูนะ อันนี้บริเวณท่า จอดเรือนะครับท่าจอดเรือหางยาวตอนนี้น้ำก็ขึ้นมาล้นตลิ่งแล้วนะในบางส่วนนะครับนี่ดู โอ้ ไปหมดแล้วนะ ห่างจากตลิ่งมันน่าจะไม่เกิน สามสิบเซน เวียงทาราครับตอนนี้ก็ ร้านอาหารนะ เต็มแล้วครับจากที่ เป็นสะพานเดินเล่นๆตอนนี้น้ำท่วมไปแล้ว เป็นสะพานเดินเข้าร้านอาหารนะก็ท่วมไปแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานสลิงนะ สะพานสลิงวังเวียงนี่ครับตรงนี้ท่วมแล้วถนน ตรงนี้ก็เต็มพิกัดแล้ว ฝนก็ยังตกไม่หยุดครับ ไม่ได้โปรยแล้วนะตอนนี้คือตกเป็นเม็ดแล้วนะ ก็ ถ้าเป็นแบบนี้ทั้งวันคาดว่าวันนี้วังเวียงคงน้ำท่วมแน่นอนครับ นะ ท่วมในที่นี้ก็ไม่ได้ว่าท่วมแบบแบบล้นนะก็อาจจะแบบ น้ำล้นตลิ่งอะไรแบบนี้นะจะไม่ว่าท่วมแช่นะเพราะว่าน้ำไหลเร็วมากนะ ตรงนี้น้ำแย้นะครับน้ำแย้ น้ำแย้ บ้านของน้องเล้งนะ ตรงนี้คือท่วม หนักเลยนะ ขอขอโทษด้วยครับขออภัยด้วยนะพอดีถนน ไม่ค่อยดีนะมันสั่นนะตรงนี้ เป็นน้ำแย้นะครับ เปียกหมดละตอนนี้แต่ว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะไปสะพานสลิงนะฮะ ข้ามน้ำแย้ข้ามน้ำสองนะ ดูบรรยากาศกันไปสดๆพร้อมๆกันนะครับ กับกล้องนะ น้ำแย้นะครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น สลิงข้ามน้ำซองนะ โอ้โห น้ำแบบ ไหลรุนแรงมากครับ สุดยอดนะครับ วังเวียงวันนี้ครับ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ กับเรื่องราวการเดินทางของ แบกพุงไปเที่ยวครับ